สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เราก็เลยมาอิมพีเรียลค่ะ ดูสินค้าสินค้าโอท็อปวางขายเยอะแยะนาฬิกาสวยมากเลยทุกคนราคาไม่แพงนะคะ ก็เดินดูเดินชมไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้เวลานี้คนยังไม่เยอะนะทุกคน แต่ตอนประมาณบ่ายสามโมงไปคนเยอะมากเลย ช่วงนี้ยังไม่เยอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงค่ะ นี่แหละค่ะ คนไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าแม่จ๋าก็เลยเดินชมพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ทุกคน พอช่วง พอเดินชมสินค้า ระหว่างรอลูก นัดเจอลูกกินข้าวค่ะวันนี้ วันหยุดก็มาเจอกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวลูกๆ เดี๋ยวลูกสาวมาก็จะไปกินข้าวกันระหว่างนี้ก็ดูอะไรไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อนๆ สินค้ามีมากมายเลยค่ะทุกคน ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ใครอยู่ใกล้ๆก็ไปเที่ยวได้นะคะ ทุกคน ชมไปด้วยกันเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ แม่จ๋าก็ได้กิฟต์ค่ะ กิฟต์เก๋สวยๆเลยนะคะทุกคน ดูนาฬิกาสวยๆนะคะเพื่อนๆ มีเยอะแยะมากมายให้เลือกสรรเลยค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะทุกคน อันนี้ชั้นล่างนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะทุกคนนะ ก็มีสินค้าพอตอนเย็นข้างหน้าก็มีคอนเสิร์ตนะ <laughs> ไม่รู้ใครมาไม่ได้ดู อันนี้คือที่คาดผมน่ารักมากเลยค่ะเนี่ย ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเลยนะคะ เมื่อกี้มีหูแมวน่ารักมาก อันนี้เป็นเพชรเป็นพลอยอันเนี้ยน่ารักมากเลยค่ะ ร้านนี้แม่จ๋าก็ได้นะคะ ได้ได้กิฟต์ค่ะ กิฟต์เอ่อสามคู่ร้อยนะคะ ถ้าเกิดซื้อคู่หนึ่งคือสี่สิบ สามสิบเก้าบาทเขาบอก แม่เขาก็เลยบอกว่าสามคู่ร้อย แม่จ๋าก็เลยเลือกเอาสามคู่ร้อยแล้วค่ะทุกคน กิฟเก๋เหมือนผมยาวเลยเนาะ ชอบกิฟชอบที่คาดผมค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมยาว ตอนนี้ผมสั้น พอผมมาปิดหน้าก็ต้องซื้อกิฟไปติดบ้าง ใช่ไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เรามาเลือกกันเลยค่ะ ก็มาเจอกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ลูกก็พามากินชาบูนะคะ เราเลือกเอาชุด สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ เพื่อนๆ กินบุฟเฟ่ค่ะ แล้วแต่เราจะสั่งนะคะ ในร้านเปิดเพลงเพราะและก็เสียงดังค่ะทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อแม่จ๋านะคะ คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ คือวันหยุดเราก็มาเดินเล่นมาช็อปมากินปลดปล่อยอารมณ์ไปตามสไตล์แม่จ๋าพาชิลนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินชาบู ข้าน้อยขอชาบูนะคะทุกคนไปกินด้วยกันนะคะ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวจะสั่งนะคะ เราอาจจะถ่ายได้ไม่เต็มที่นะคะเพื่อนๆ ก็มีบางส่วนที่เรากินเราถ่ายเราก็อยากจะเอ่อแชร์ประสบการณ์การวันหยุดมาเจอกับลูกแล้วได้กินอาหารที่เราชอบเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนนะ มาชมด้วยกันทานด้วยกันค่ะ หนูหนูใส่ได้นะลูกหนูใส่อีของหนูอ่ะใส่ได้ตามปกติเลยนะเพียงแต่แม่ไม่กินแค่นั้นเอง
ใส่น้ำซุปเดียวกันได้
ได้ได้ ไม่เป็นไรเลยอันนั้นอนุโลมให้เรากินกับ คนหมู่มาก แต่เราไม่ได้ตักน้ำจิ้มนะ
ลืมจะไปเอา
พอก่อนลูก ขอบคุณค่ะ ให้ลูกสาวตักให้ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆสดร้อนๆโล่งคอดีค่ะ มาค่ะสดด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะ ควันขโมงโฉงเฉงไปเลยนะคะเพื่อนๆเราก็กินแบบชิลๆตามสบายสไตล์แม่จ๋าเลยค่ะ กินกับลูกกินอะไรก็อร่อยนะคะทุกคน มาค่ะเพื่อนๆวันนี้เราออกมาข้างนอก ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆเลยนะคะเดี๋ยวว่างแล้วจะไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะ นะคะเพื่อนๆนะ เออ เมื่อกี้ถ่ายเต็มตัวเห็นแต่หัวอุดโหลด <laughs> คนเริ่มเยอะแล้วเนาะ เพราะว่ามันเริ่มเที่ยงแล้ว ทรงผมสไตล์วัยรุ่นนะ เดือดแล้วจ้ะ เอาปลาหมึกลงนะลูก เอาจ้ะ หนูเอาลงให้แม่หน่อย แล้วกินด้วย หนูก็กินนั่นแหละ เย้ ใส่ฝั่งไหนก็กินได้นะจ๊ะ จัดไปรอบที่สามแล้วนะจ๊ะ เราสั่งพอประมาณรู้ว่ากินประมาณไหน ถ้ายังไม่อิ่มก็สั่งเพิ่มค่ะทุกคน อร่อยจริงๆจ้า อร่อยจ้า ร้อนๆ สดร้อนๆนะคะทุกคน ชื่นใจโล่งคอชิมอีกตักอีก สดชื่นค่ะ เยี่ยมเลยนะคะทุกคน จะเกิดอาการที่ว่าจะไปไหนไม่ได้ ตรงข้างล่างชั้นหนึ่งที่ขายของถ่ายให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะคะ เปิดเพลงเสียงเพลงกับอยู่ข้างหน้า อิมพีเรียลนะคะ เสียงเพราะมีการเล่นดนตรีนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่านักร้องคนไหนมานะคะทุกคน แต่นี้ชั้นหนึ่งที่เดินเข้ามาหน้าห้างก็เข้ามาตรงขายสินค้าเยอะแยะมากมายที่ถ่ายให้ชมตอนแรกๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ถ่ายก่อนกลับแต่เราอยู่ชั้นสองนะคะเพื่อนๆ เข้ามาร้านนี้มีสินค้าน่ารักมากมาย ตุ๊กตาน่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อยากจะซื้อมาสักตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ไหวค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ซื้อหมอนซื้อตุ๊กตาแล้วค่ะ จะซื้อก็ไม่ไหวแล้วนะคะ ลูกก็โตแล้วค่ะ
หลังจากที่กินชาบู เสร็จเราก็เดินช็อป แล้วเราก็เดินช็อป ไปหนึ่งวง เสร็จแล้ว เราก็ ขอกินขนมกับกาแฟสักนิดกับคนรู้ใจ <laughs>